ครัวยายแอนบายหนุ่งหนิงสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแกงเห็ดปวกกันนะคะ ก็เครื่องแกงก็จะมีพริกแล้วก็หอมแดงนะคะ ก็แม่หนิงก็จะโขลกไว้เบาๆนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ละเอียดมากนะคะ เราใส่ใบมะดันเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ก็ตอนนี้ตั้งน้ำเสร็จแล้วก็พอน้ำเดือดเราก็ใส่สมุนไพรใส่ตะไคร้แล้วก็เครื่องแกงลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ พอใส่เครื่องแกงลงไปก่อนแล้วก็ รอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยจะใส่เห็ดนะคะ แกงเห็ดวันนี้ก็คือเห็ดเรามาสดๆเลยนะคะ ก็เครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะใส่แบบพอประมาณไม่ไม่ปรุงให้มันจัดจ้านมาก เพราะว่าเราจะดึงรสชาติของของเห็ดนะนะคะ ก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดก็ไม่ได้ตัดขาไม่ได้อะไรเลยนะคะ มาขายาวๆแบบไหนก็แกงแบบนั้นเลยนะคะทุกคน แกงเห็ดรอบนี้ใส่น้ำคลุกคลิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดลงไปแล้วเราก็จะปิดฝารอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยจะปรุงรสนะคะ เดือดแล้วปรุงรสได้เลยค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าสักนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยในที่นี้ก็หมายถึงหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็มีเกลือ เกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็ใส่นิดหน่อยนะคะ พอชูรสเนาะ บางคนไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตามฉบับของครัวเรานี่ก็เราก็จะใส่นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ก็ปรุงแค่นี้ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้เพิ่มความเปรี้ยวจากใบมะดันนะคะ ก็เราก็จะใส่ใบมะดันลงไปนะคะ แต่ตอนนี้เราจะชิมรสชาติก่อนว่ามัน มันจะออกนัวออก รสชาติแค่ไหนแล้วนะคะ ใส่ใบมะดันเพิ่มความเปรี้ยวแต่ไม่ไม่ใส่มากนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ว่าเราจะเติมอะไรอีกสักหน่อยไหม ก็รสชาติยังไม่กลมกล่อมเท่าไหร่เราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ ก็คือปลาร้ารอบนี้เราก็จะใส่แค่นี้นะคะ เราก็จะเติมเกลือลงไป แต่ตอนนี้ก็คือใส่เครื่องแกงที่เหลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเพิ่มรสชาติชูรสชาติขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เสร็จจากนี้ก็ ใส่ใบแมงลักก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ ชิมรสชาติกลมกล่อมแล้ว ใส่แบงแมงลักได้เลยค่ะ หอมอร่อยนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้ะทุกคน ก็เห็ดปวกก็เป็นเห็ดธรรมชาตินะคะ ก็ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูของเห็ดนะคะ ก็เราก็กินอาหารตามฤดูกาลนะคะ เห็ดธรรมชาติเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะ ก็ก่อนซื้อก่อนกินก็ควรศึกษานะคะ เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าเห็ดมันมันโดนอะไรบ้าง แต่เห็ดที่เราได้มานี้ก็คือเราได้จากคนที่เราไว้ใจนะคะ แล้วก็เขาไปเก็บมา ซึ่งมั่นใจว่ามันจะไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ ก็เป็นอะไรที่อร่อยมาก เห็ดหวานมาก กรอบมากนะคะ หนุบหนับเลยค่ะ ก็ขายาวๆอร่อยนะคะทุกคน ก็ตามตามวิถีของยูทูบเบอร์นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วเราก็จะจัดถ้วยให้มันสวยๆ แล้วเราก็จะวางตักเห็ดลงไปเพิ่มอีกนิดหน่อยซิจัดถ้วยให้มันสวยๆ เพื่อที่จะถ่ายรูปกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็มีอะไร